น้องจ๋าเบิ่งนี่เบิ่งขอนนี่ มางามคักงามแน่แท้ เฮ้ย มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเก็บเอางามโพดเอางัด เอ้ยเห็ดขอนสนใหญ่ เบิ่งนี่ ป๊อ <laughs> พูดอ่ะพี่น้อง อีพ่ออีแม่ข่อย อันนี้อันนี้จูมได้อยู่อันนี้บานแล้ว <laughs> อันนี้จูม เอาแตะดอกจูมเนาะพี่น้องเนาะเอา เห็ดขอนสนใหญ่ มึงนี่ อ่อนซ้อน <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่งบนนี้หมู่เพิ่น เออหมองสมบูรณ์เนาะพี่น้อง เขาตัดไม้ ซุ่มยิงสัตว์กับยิงพี่น้องปกปักปกปักอยู่ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแนวนี้ล่ะ หลายหลายหมู่บ้านกับบ้านหมู่จีกับจีคันสิหาเอานี่ขับโคกพี่น้อง ขับโคกขับโคก นั่นน่ะ กำลังพอดี กำลังพอดีเลยพี่น้องจ๋า มาเด้อมาเด้อมาเอาไปแกงป้านมาสมบูรณ์อุดมสมบูรณ์แท้เอางัด เฮ้ยอันนี้งามเนาะ <laughs> แมงลินหมาปล่อยเพิ่นกินซะ ยุ่มนี่ อุ้ยแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว แตกแล้ว แตกสาสาย อย่าอย่าง อันนี้เป็นสีบานๆพี่น้องว่าเอาดอกบานๆนี่แหละจุ่มๆ จุ่มๆนี่เอาอยู่ จุ่มๆ เปิดมาอันนี้โอ้บานแล้วพี่น้องว่าเอา เอาไว้นี่แหละเนาะ น้องจ๋าเบิ่งนี่เบิ่งขอนนี่ มางามคักงามแน่แท้ เฮ้ย มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเก็บเอางามโพดเอางัด มาเด้อมาเด้อมาเก็บน้ำกันเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน งามหลายงามหลาย กี่พอดีเลยนี่ มื่อนี้เอาถุงมือมา เอ๊บ งัดออกมา อุ๊บ พี่น้อง พี่น้องเอ้ยวันนี้ งามเนาะ คุณน่ะ เต็มตาแล้ว มันนี้จะหลงกันเด้อพี่น้องอันนี้ บ่แมนได้นี่เห็นบ่ อย่าหลงกัน นี่กำลังออก งามคักหมาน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  ปีนี้หมานพี่น้องหมาน มันเกิด ต่อไม่ตายไม่ต่อไม่บ่ตายก็เกิด เอาอันนี้ออกก่อน มันเกิดนั่นนั่นพี่น้องมันเกิดอยู่อั่น คักเนาะ ตากะสิความแล้วบัดนี้ <laughs> ตากะสิความแล้วพี่น้องจ้า คุณสามีกะ ถ่าพี่หานถ่า ตอนนี้เต็มตาแล้วบัดนี้ มาเด้อมาเอาไปแกงพี่น้อง อยากอยู่ใกล้เด้ สิเอิ้นว่าเอา ไปแกงน้ำกันคือเห็ดปวกนี่ล่ะ หล่นตาหมอกกอกพี่น้อง ถึงยามมันออกเอาบ่หวาดบ่ไหวอีหลีเด้พี่น้องจ๋าหัวน่ะ หล่นแล้วหล่นตาแล้ว จุ่มพอดีเลยนี่ จุ่มพอดีเลย พี่น้อง โดนตาแล้วพี่น้องเอ้ย เศร้าแล้วบัดนี้ พอแล้วเนาะ อืมพอแล้วล้นตาแล้ว อ่ะพอแล้วบัดนี้พี่น้อง ได้ล้นตาแล้วพี่น้องจ้า เมียบ้าน ได้ตาหนึ่งแล้ว พูดน่ะ ไป พายเซ คักคักพี่น้องเมืองนี่อ่อนซ้อนเนาะ โอ้ย ว่าสิบ่เอาคือ <laughs> แชมปิญองเดบัว ป้าดพี่น้องว่าสิบ่เอาข่อยคือสะอ่อนแท้ เฮ็ดจังใดไว้ล่ะคือข่อยบ่มีอันช่องฟีดแหม่ หัวหน้าพี่น้อง มันกำลังงามพอดีเลยนี่ก็ซ้ำนี่กำลังแซ่บนี่ ให้เมียบ้านก่อนเด้อคันสั่นเห็นมันสิอดบ่ได้ หล่นตาแล้ว ป้า พี่หานแล้วยังมา แล้วว่าข่อยพ่อเฮ็ดเผิงหวานเท่าใดบุ อันนี้แล้วบ่คัก ให้ ข่อยสิเอาถุงใส่ พุ่นนะพี่น้อง อ้อมเลยเด้ อ้อมเลยนี่ ป๊าดขอนนี่ <gasps> พุ่นอ่ะพี่น้อง กำลังงาม เอาถุงมาใส่เอา ต่อเดียว หล่นตาอีหลีตัวนี้ นี่กำลังงามกำลังออก ต่อเดียวล้นตา พอดีเลย ทั้งไตมันเป็นสีเป็นบาน นี่ นี่พี่น้อง เอาถุงใส่เอาเด้อบัดนี้ พายเอา พ่อบ่พี่น้อง พ่อบ่ พี่น้องพี่น้อง อือ ตอนนี้ งามคัก นี่พี่น้อง อันซ้อนบ่ พอละเนาะ มาเด้อมาเก็บอันน้ำกันพี่น้องบัดนี้
Je crois que je vois une coulemelle un peu plus loin dans le bois, là, je vais voir.
พี่น้อง เอาจกถุงมาใส่ได้บัดนี้ งัดเอาถุงมาใส่พี่น้องใส่ถุงมันหล่นตา เอาไปฝากหมู่น้ำ บัดนี้ก็สิเมียบ้านเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง เฮ็ดจังไดไว้ อยากให้พี่น้องซิมน้ำ นี่พี่น้อง ไป พอแล้วบัดนี้ มื้อนี้จงไว้เลยนี่ มันบ่มีหม่องไว้ อันนี้คืองาม มันจีกำลังงามเอา เสียดาย สิหา ช่องฟิตยัดไว้ หลายๆ อันนี้จงไปพี่น้อง ไปผู้ไหนได้อะขอบคุณทุกกำลังใจได้พี่น้องเด้อ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ แล้วพี่หานพี่น้อง อย่านะพ่อ บ่มีพะนะ อย่าปะ เออบ่มีพี่น้อง ฮะป้าบัดนี้พี่น้องเขาเมียบ้านป้า บ้านบัดนี้ หมานแล้วได้ตาบักใหญ่ตาบักใหญ่ตาบักใหญ่พุ่นน่ะ บ่นะพี่น้อง กับถุง ถุงพร้อม ป้าบัดนี้เมียบ้านเมียบ้าน